ตัวนี้เขียวนะครับ สีเขียว คือเขียวเลย เขียวนะครับ เขียวแท้ๆ ตัวนี้ตัวเมีย เขียวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวดูครับ สีดู มองเห็น สีดูนะครับ สวยๆ จะให้ดูสีเขียวอีกตัวหนึ่ง มีสีเขียวอีกตัวหนึ่งแต่จับไม่ได้ ตัวนี้เหลืองนะครับ สวยๆนะครับ จับถ่ายรูปไม่ได้ ต้องจับถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เขียว เขียวนะครับ